Na na na, come on. I like it, like it. Na na na, come on, come on. Na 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 na.
อยากทำอะไรล่ะ
ทำหมดเลยอ่ะ
ทำทำไมก็สวยอยู่แล้วเนี่ย
คนพูดอย่างนี้แล้วเยอะแล้ว
โอ้ยมั่นใจว่างั้น
เปล่า
ไหนไหนถ้าสมมติให้ทำอย่างแรกทำอะไร
ทำอะไร
เออสมมติให้ทำจมูกทำหน้าทำตาทำนมทำขาทำอะไรทำอะไรก่อน
ทำนม
ทำทำไมอ่ะ
ก็นมอยากจะนมใหญ่อ่ะ
ไหนดูดิมีนมป่ะ
ก็มี
ก็มี
มีนิดเดียว
ดูหน่อยเอาดูนมหน่อย
บ้า
เฮ้ยเยอะ
ไม่ใช่
นี่ของฉันนี่
ไม่ใช่ดูฟองน้ำก่อน
ไหน ก็นมใหญ่อยู่ก็มีก็มีเยอะกว่าเราอีก Happy Birthday ร้องได้ไหม Happy Birthday แบบลิเก
อืม
ร้องได้หรือเปล่า
โอ้ แค่นึกก็ทำไม่ได้แล้วอ่ะ
อ่ะ Happy Birthday ปกติร้องไง
Happy birthday to you ทำไม ร้องอย่างเงี้ย
แล้วเราร้องแบบลิเกอ่ะ
Happy birthday
อ่ะลองดู
ไม่เอาอ่ะ
ลองดู
คันหูไม่รู้เป็นอะไร ตึงตึงตึงดิ
ตึงตึงตึงอ่ะตึงตึงตึง
เอาสำลีมาปั่น
ตึงตึงตึง
ก็ไม่หาย
ตึงตึงตึง
ได้แค่นี้แหละ
ทาลิปมันหน่อยไหมปากแห้งมากเลยอ่ะ
หาเล็กมัน
มีปะ
ไม่มี
ทำไมไม่มีอ่ะ
ไม่โห
ทำไมไม่พกอ่ะ
เปลือง พี่ พี่ตอนนี้พี่ดูพี่ดูยูทูบหนูอยากดูแล้วใช่ปะ
อันไหน
คันหัวอันแรกเลยอะ
ดูเล่า
เออพี่คิดว่าหนูจะเป็นอย่างเงี้ย ตัวจริงเหรอ
นี่สัมภาษณ์ฉันเหรอ
เฮ้ย มาม่าฝรั่งเลยอะ
อร่อยไหม
อร่อย
เอาไหม
กินได้ มาม่าฝรั่งพี่จะชั่ว
ไม่มี
เฮ้ยไม่ใช่อ่ะเหมือนยาสีฟันอะ
ชอบหรือไม่ชอบเนี่ย
ชอบอร่อย
เอาไหมให้
เอา
เอาไป
เอาหมดอะ มีอะไรให้อีกปะ เอาหมดทุกอย่างเลย พี่หนูจะบอกว่าพี่พี่ดูหนูพี่คิดว่าหนูจะเป็นอย่างงี้ปะ
พี่ก็ไม่ได้คิดอะไรนะ
ไม่ใช่พี่คิดว่านิสัยจริงหนูเป็นยังไง มาก
อ้าว
ไม่ใช่คิดว่าคิดคิดว่านิสัยจริง มาก
อ๋อโอเค
เออ ไม่ใช่หนูไม่ได้ตอบไงหนูตอบหนูตอบ ขำใหญ่
เดี๋ยวแป๊บนึงนะน้องเขาจะคุยด้วย พี่บาท
พี่บาท
เออบอกเขาว่าอยากได้ชุดแบบไหนเขาจะได้เตรียมไว้ให้
ฮัลโหล จ้า พี่หนูเอาชุดแบบไหนก็ได้อ่ะ เอาแบบไหนก็ได้ ค่ะค่ะเอาสวยๆเลยนะคะพี่เอาแบบที่เหมาะกับหน้าตากันหนู <laughs> เอาเอาสีสีอะไรก็ได้เดี๋ยวหนูไปดูก่อน เอาที่เหมาะกันหน้าตาหนูอะค่ะน่ารักน่ารัก ค่ะขอบคุณค่ะ
พี่บาท
ใครพี่
พี่บาท
วางไปเลย ไปเที่ยวบ้านหนูไหม ทำไม
ไปไปแล้วจะอยู่ยังไงอะ
ก็นอนบ้านหนูไง
นอนกับใคร ได้เหรอ ไปจริงนะ
จริง
แล้วถ้าไปแล้วเธอต้องไปทำงานแล้วทำไง
หนูไปพรุ่งนี้ทำงานนะ
อ๋อให้ไปวันนี้เลยเหรอ บ้านเธอไม่ได้อยู่ตรงนี้นะ อยู่ตั้งไกล
ไม่ใช่หนูก็หมายถึงว่าหนูร้องเพลงเสร็จไงพี่ก็รอไปเลย
แล้วพรุ่งนี้ไปไหน
พรุ่งนี้ไปวัดไหลลงกรณ์ รังสิตอะ
ที่ รังสิต ก็อยู่กรุงเทพอีก ไม่ต้องกลับแล้ว
โอ้
เธอนั่นแหละมาบ้านฉัน
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย อะไร
งานวัด นี่เรียนอยู่ปีอะไรแล้วเนี่ย
ปีสอง
คณะ
การคณะบริหารแผนกการจัดการ
ได้เอมั้งไหม
ได้พละ ทำไมจริง
เรียนอะไรพละ
อ้าว พละพละเรียนด้วยนะ
เรียนพละ เรียนพละ
ตอนปีหนึ่งไงหนูก็เรียนพละ วอลเลย์บอลไง
วอลเลย์บอลทำไง
โอ้วอลเลย์บอลหนูหนูหนูถนัดได้เอเลยอ่ะเฮ้ยตอนนั้นหนูมามาบึงคลองเลย หนูก็มากับเพื่อนหนูใช่ปะมาซื้อโทรศัพท์หนูไม่รู้มาบึงคลองยังไงอ่ะหนูก็ขึ้นรถตู้มามากันมากันสามคน เออเพื่อนหนู แล้วหนูก็โทรแต่สามคนนี้ไม่รู้เลยอ่ะทั้งหนูทั้งเพื่อนหนูอีกสองคนนะไม่รู้เลยว่า จะต้องขึ้นรถอะไรต่อมา พอลงรถตู้แล้วตรงไอ้กองสลากอะเออเพื่อนหนูบอกจ้ามันก็ขึ้นเบอร์สิบสองอ่ะรถเมล์อ่ะกระเทยกระเทยหนูบอกเออเออเออแค่นี้แน่แค่นี้แน่ตังค์คงจะหมดหนูก็วางหนูก็เฮ้ยเบอร์สิบสองดูตรงไหนดูไม่รู้ว่าป้ายเบอร์สิบสองดูตรงไหนอ่ะหนูก็ดูแต่ข้างๆบ้านบอกเลขเป็นหมื่นเลยหายไม่มีหรอกเบอร์สิบสองอ่ะอีตรงข้างๆอ่ะหนูไม่รู้ไงมันอยู่ข้างหน้าแล้วนี้หนูบอกอ่ะเพื่อนหนูบอกไปแท็กซี่ไหมหนูบอกไม่เอาอ่ะแพงไปตุ๊กๆเลยหนูไปตุ๊กๆกันอ่ะ
อืม
เพื่อนหนูแบบความแบบมันเป็นคนซื่อๆไงตายอ่ะ พี่เนี่ยหนูมาสามคนน่ะ รถตุ๊กๆคิดเท่าไหร่ไปมาบึงคลองคนละห้าสิบบาทร้อยห้าสิบหนูบอกโห ร้อยห้าสิบเลยไงแล้วนี่เขาเหมือนเขาเดือดอ่ะเร่งใหญ่บูนบูนใหญ่เลยอ่ะพอถึงหนูก็ยื่นตังค์ให้ร้อยหนึ่งแล้วหนูก็ลงเลยเขาก็ส่ายหัวใหญ่เลยเพื่อนหนูก็ ไม่ลงอ่ะเขาไม่ยอมให้ลงอ่ะจะเอาร้อยห้าสิบอ่ะจากแค่กองสลากมามาบึงคลองอ่ะตอนกลับอ่ะหนูนั่งแท็กซี่กลับอ่ะเจ็ดสิบบาท นั่งตุ๊กตุ๊กฟันบนอะไรโอ้ร้อนร้อนร้อยห้าสิบขับแท็กซี่แอร์เย็นสบายเจ็ดสิบบาท
ห้องไหนจ๊ะพี่
มันไม่เคยมาอย่างเงี้ย
นั่นไงออกมาเต็มเลย เจ็บไหมน่ะ
ไม่เจ็บ
น่ารักจังรูปนี้อ่ะ ให้กล้องดูได้ปะ สิวเยอะมากนึกว่าปลูกสิว เห็นหน้าตัวเองแล้วอย่าตกใจนะ มือสกปรก ขอบคุณค่ะ ไปค่ะไปต่อ สวัสดีครับ
Always on the lookout for new mountain peaks to climb. But when I get to that high top,
โอ้ อันนี้น่ารักเนี่ย
ใส่ไปไหน จะใส่ไปไหน
คันหู
คันหูเนี่ย
พี่อันนี้น่ารัก
To something inside tells me that it might be you. When I
Catherine the waitress, if you only knew where my mind is. Is there anything you'd like? If I could only tell you. You haven't even noticed me.
เนี่ยอันนี้เอามาให้ของพี่ที่บ้านเอามาให้ มีชุดหนึ่งพี่เขาตัดให้พี่เหมือนกันแต่พี่เคยใส่ครั้งเดียวพี่ไม่ได้ใส่แล้ว ขอบคุณค่ะ อ่ะเปิดดูเอง มาดูไหม
ใช่หนูหมดเลยอะ
ใช่
ทำไมพี่ดีกับหนูล่ะ
ก็ตัวเองร้องเพลงให้เขาอ่ะ
ไม่หรอ
เป็นไร โถ ร้องอย่างงี้ให้หมดตู้เลยเนี่ยมีเต็มตู้เลยอะ
ไม่คิดว่าพี่เขาจะให้ แบบ ไม่เคยมีใครดีกัน หนูไม่เคยมีอ่ะ หนูเกรงใจอ่ะขอบคุณพี่ไหน ไม่เคยมีใครดีกันหนูอย่างนี้ รักพี่เขา หนูรักพี่เขา ที่หนูทำการแสดงอะมันแบบมันเป็นแค่การแสดงอะพี่มันไม่ได้ตัวตนของหนูใช่ไหมล่ะ เอออยากให้เขาแบบได้มาแบบเรียนรู้กับหนูก่อนหรือว่าสัมผัสกับหนูก็ว่าหนูเป็นคนยังไง
ถ้าดังแล้วจะทำอะไร
ดังก็จะซื้อรถซื้อบ้านเลี้ยงพ่อแม่อยากให้พ่อแม่สบายสบาย
ในโลกนี้มันมองอะไรได้หลายมุมจริงๆด้วย บางทีเราเดินบนถนนเราเห็นคนยิ้ม คนหัวเราะ คนร้องไห้ คนโมโห แต่ละคนก็มีเรื่องราวของตัวเอง แต่ละคนก็มีจุดหมายของตัวเอง แล้วแต่ว่าเขาจะใช้ทางไหนในการไปถึงจุดหมายของเขา ความสุขในวันนี้ คือได้มีเพื่อนใหม่ค่ะ
วันเนี้ยจะเข้ากรุงเทพมาหาจ๊ะด้วย รู้ปะเนี่ย คิดถึงซื้อขนมมาด้วยนะที่รักไอ้ยะ วันนี้จ๊ะมาเรียนแล้วเนี่ย ตอนเนี้ย ไม่สบายด้วย คิดถึงเด้อ ไอ้ยะ คิดถึงนะ กินข้าวด้วยนะรู้เปล่า สวย พี่ได้พักผ่อนบ้างรู้เปล่า คิดถึงนะ ว่างๆโทรหาจ๊ะมั่งนะรู้เปล่าเนี่ย คิดถึงอันเนี้ย
ร้องจริงเว้ย
ฮัลโหล ได้ยินป่ะ ฮัลโหล ฮัลโหลไกลไป
ฮัลโหล
สุขาอยู่หนใด สุขาอยู่หนใด ได้ยินป่ะ
ไม่เคยมีใครดีกันทุกอย่างนี้
พี่ก็ขอแต่งงาน
เมียพี่ไหมน้อง เมียพี่เปล่า พี่ดูแลตลอดชีวิตเลยเป็นเมียพี่เถอะ พี่ซื้อรถเครื่องให้
ไม่ได้ซื้ออย่างนี้ทุกเทปหรอก แค่เทปนี้มันซื้อมันพิเศษเฉยๆสุขาอยู่หนใดค่ะ